ตื้อดึงตื้อดึงก็สวัสดีสวีดัสทุกทุกคน และตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาแกล้งพี่เคนกันอีกแล้วแหละที่ได้สร้างโมเดลคุณพ่อขายาวออกมาเองแหละ เดี๋ยวตอนท้ายๆนะ เราก็จะมาแปลงร่างเป็น Daddy Long Legs คุณพ่อขายาวไปแกล้งหลอกพี่เคนกันดีกว่า คือแบบว่าก็ไม่รู้ว่าโมเดลคุณพ่อขายาวที่พี่อ้อมสร้างขึ้นมาเองเนี่ย มันจะเหมือนคุณพ่อขายาวตัวจริงหรือเปล่าเนาะ ถ้าชอบโมเดลคุณพ่อขายาวตัวที่พี่อ้อมสร้างขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกันนะ เอาล่ะแล้วมหากาพย์การแกล้งพี่เคนก็เกิดขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องกลายร่างเป็นตัวอื่นก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยกลายร่างเป็นคุณพ่อขายาวทีหลังเนาะ ก่อนอื่นต้องออกไปสังเกตการดูก่อนว่าพี่เคนน่ะอยู่แถวไหนกันนะ เราแปลงร่างเป็นนกแก้วก่อนละกัน ไปดูดิว่าเขาอยู่แถวไหนเนี่ย อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะต้องอยู่ฝั่งคานุหรือเปล่า ในหมู่บ้านก็ไม่มีนะเนี่ย นี่แล้วเขาหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาไปหาพี่เคนแป๊บนึงนะ นั่นไงอยู่แถวนั้นนั่นเองโอ้โห สร้างเป็นบ้านแล้วเหรอหูยมีบ้านแล้วนี่นะเอ้ยบ้านไม้ซะด้วย <laughs> กำลังทำอะไรอยู่นะ พี่เคนทำอะไรอยู่หรอ <laughs> ดูเหมือนกับว่าเขากำลังปลูกวีดอยู่นะเนี่ย คิดไม่ออกว่าจะแกล้งอะไรดีอ่ะกำลังปลูกข้าวอยู่ใช่ไหมแสดงว่าต้องการเสบียงอาหารเอ๊ะหรือว่าเราจะไปช่วยเขาดีอ่ะจะช่วยเขาแบบไหนดีนะ ขอกินซีดหน่อยดี ขอเมล็ดหน่อยดีกำลังหิวอยู่เลยอ่ะ เออ
ฮะฮะอะไรเฮ้ยอย่าน้ำมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยซีพี่เคนมาโอ้โหตายแล้วฟาร์มพี่เคนเดี๋ยวว้าใครเนี่ยใครหน่อยจะนกแก้วนี่เหรอเฮ้ยโหทำไมมันฉี่เยอะขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยมันฉี่เป็นถังเลย
ใช่แล้วขอเอง เป็นฝีมือของเขาเอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อ้าวอาจีเฮ้ยอ้าวแอปเปิลทองอ๋อคุณนกแก้วให้แอปเปิลทองพี่เคนมาเหรอโอ้ยนึกว่าพี่เคนจะอดอยากคนแขนตายแล้ววันนี้
ล้างไพ่ล้างไพ่เราเป็นเพื่อนกันนะ
เออแต่ว่าแล้วฟาร์มพี่เคนจะทำยังไงเนี่ยโอ้โหตายแล้วว่ะน้ำท่วมมาเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกนะ
กว่าจะขุดเสร็จนะอูใจร้ายจุงเบยถึงแม้จะมีแอปเปิลทองมาให้ก็เหอะ
ว่าจะอุดบล็อกอะ ไม่ต้องอุดบล็อกหรอก
ถ้าเจอคราวหน้าจะเอามาทำนกย่างเลยเฮ้ย
โอ้โหโหดจุงโอ้โหดแบบเนี้ยต้องเจอก๊อกสอง
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เรากลายร่างเป็นนกฟีนิกซ์ดีกว่า
โอ้โหนี่มันพังไปทั้งฟาร์มแล้วนี่หว่า
มีไงใส่อุปกรณ์เสริม
แล้วนี่วางน้ำไว้ตรงไหนเนี่ยเจ้านกบ้าหน่อยเนี่ย
มีน้ำใช่ไหมถ้าอย่างนั้นต้องเจอไฟ
โอ้ตายอ่ะโอ้สปองก็ไม่มีอ่ะทำไงดีอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาไม้อุดไปแล้วกันนะเนี่ยเอออะไรเออเออเออ
เห็นเป้าเห็นเป้าไม่เห็นหรอ
เออใครยิงใครยิงโอ้โห
พ่นไฟซะเลย
นกฟีนิกซ์มายังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ว่าทำไมร้อนๆฟาร์มพี่เคนมา ลงน้ำดีกว่า
เอ้ยอย่าเพิ่งลงน้ำดิ
โอ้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  เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมันมาจากไหนเนี่ยไบโอนี้มันมีฟีนิกซ์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหตายแล้วว่ะ
จะรีบไปไหนอ่ะโอ้เลย ลงน้ำทำไมเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
จ้างให้ก็ไม่โดนหรอกเขาบินสูง้อ่ะ
โอ ไอเราก็มีแค่ดาบธนูก็ไม่มีเฮ้ย
เอ้ย
โอ้แย่แล้วแย่แล้วโอ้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 จะตายแล้วโอ้ดีนะมีแอปเปิลทองอะไม่งั้นตายเนี่ย
ยังยัง ยังมีเซอร์ไพรส์อีกนะ หลับกันหลับกันเดี๋ยวเขาจะเห็นเราเขาดูไม่ค่อย้สนใจเราเท่าไหร่เลยอ่ะ
โอ เมื่อกี้ก็น้ำท่วมคราวนี้ก็ไฟลุกโอ้ไม่ฟาร์มพี่เคนไม่กินแล้ว
กลายร่างเป็นคนบ้างดีกว่า
โกรธแล้วชีวิตนี่อยู่ยทำไมดวงเรามันโดนซวยอย่างนี้เนี่ยจะมาทำมาหากินเองเนี่ยก็ไม่มีข้าวจะกินแล้วเนี่ย
ไม่เห็นจะสนใจเราเลย กลายร่างเป็นคุณลุงดีกว่าเนี่ย ทำไมมันถึงมีประกายวุ้งวิ้งกันนะเนี่ยไปหาพี่เคนในบ้านดีกว่า
ไปขุดแร่ดีกว่าอ้าวเฮ้ย
จ้าเอ๋
เฮ้ยเอาคุณตามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อลุงเหรอ
ทำไมคุณตาหน้าตาไม่คุ้นเลยอะครับ
ลุงก็อยู่แถวนี้นี่แหละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดีกว่าแถวนี้ไม่มีอะคุณตาอยู่แถวนี้หรอครับเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิลุงอยู่แถวนี้
มาทำอะไรตรงนี้ล่ะแปลกจุงเบย
ลุงจะมาสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวให้กินนะ
อ้าวเฮ้ย โอ้โห
กินบะหมี่หรือเปล่า
คุณตาเป็นเจ้าของร้านราเมงญี่ปุ่นเหรอครับเนี่ยโอ้โห
อยากกินราเมงเหรอนั่งก่อนจ๋อจ๋อนั่งก่อนนั่งก่อน
ว่าน่ากินจุง อ้าวไม่เห็นมีเลยอ้าวเฮ้ยมีเก้าอี้ด้วยอ่าให้นั่งใช่ไหมน่ากินจุง
นั่งก่อนนั่งก่อน อยากกินราเมงรสอะไรล่ะ
ขออุด้งจานนึงนะครับ
มีแต่บะหมี่เปล่าเปล่า อ่ะเอาไป
ไม่นึกเลยนะว่าวันนี้เราจะได้กินราเมงแสนอร่อย
เฮ้ยเขาบอกว่าอร่อยจริงๆนะ
อาจีอ้าวเฮ้ย เฮ้ยคุณลุงนี่มันชามเปล่าเลยนะไม่เอานี่จะกินราเมง
เอาชามเปล่าเหรอ
โอ้ดูดิไม่มีน้ำสักหยดเดียวเลยน้ำล้างจานยังไม่มีเลย
อ๋อ นี่กินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยแล้ว
โอ้คุณลุงใจทำได้อะไรเนี่ยผมหิวจะไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ไม่เชื่อหรอกว่ายังไม่ได้กินก็ส่งชามเปล่ามาชัดๆเอาปลาสดไปกินไปซาชิมิไง
อ้าวเฮ้ย เออลุงขายปลาดิบด้วยเหรอครับเดี๋ยวมุกแล้วเนี่ยคุณลุง
ซาชิมิแซลมอนเลยนะ ให้ทั้งตัวเลยนะ
ปลาซาซิมิมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่มันเป็นตัวเลยโอ้แต่ก็ยังดีนะดีกว่ากินบีดแล้วกันเก็บไว้กินกันกันนะขอบคุณนะครับลุงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อาน่าไปเหอะไปเหอะยกให้ยกให้
โอ้อะไรของลุงเนี่ยมาทำผมเสียเวลาเนี่ย
โอ้ยขับไม่ได้แล้วเนี่ย
ชีวิตเป็นเงินเป็นทองนะเนี่ยตายแล้ว
เอ้า นึกว่ามันขับได้เนี่ย เอ้ยเข้าบ้านไปแล้วอ่ะ
โอเคเต็มของพร้อม <laughs> ไปหาเหมืองลงดีกว่าวันนี้ต้องได้ไดมอนด์สักเม็ดสองเม็ดแล้วนะ
อะทำอะไรหรออ๋อไปเหมืองหรอ อ๋อเขาอยากได้แร่ใช่ไหมได้เลยได้เลยเดี๋ยวหาแร่ให้นะอ๋อเดี๋ยวกันนะเอาแร่มาดีล่ะเป็นแร่เพชรไปเลยละกันเดี๋ยวกันนะอ๋อเราต้องกลายร่างเป็นตัวอื่นกันดีกว่าเพราะว่าคุณลุงเนี่ยไม่เนียนแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเป็นน้องแมวเหมียวดีกว่านะอุ๊ยน้องแมวเหมียวสีม่วงเหรออ๋อนี่ไงของแปลกของแปลก
ซ่อมฟาร์มกันดีกว่ากลับมาจะไม่มีอะไรกินนะเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวโอ้โหกำลังซ่อมฟาร์มไม่เจ้าแมวว่าโอ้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 แมวกัดเจ็บแมวกัดเจ็บเฮ้ยอะไรเนี่ย
เหมียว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 มาช่วยขุดเหมียวเหมียว เอาของมาให้เหมียวเหมียว อันนี้แมวเหมียวเหมียว
เฮ้ยน้องแมวน่ารักจังสีม่วงด้วยอันนี้มากินปลาแซลมอนแล้วแซลมอนสดสดซาซิมิจากคุณลุงเลยนะ
โอ้ ย ทำไมแมวไม่กินอย่างอื่นบ้างอ่ะ
กินหน่อยว่ากินหน่อยป้าอยากกินอะไรด
อยากกินปีลาทูอ่ะมีปลาทูเปล่าอ่ะ
อร่อยนะสดสดจากแม่น้ำเลยนะจะบอกให้อันนี้เอาไปเอาไป
เอ้ยนี่มันปลาแซลมอนไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอา
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยทำไมแมวถอยอ่ะแมวเป็น moonwalk วะเนี่ยไม่ไม่แจ็คสันหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้แมวอะไรนะตาน่ารักแต่นิสัยไม่น่ารักเลยอ่ะไม่กินหน่อยเหรอ
เขาเป็นแคทวอล์กอย่าเข้ามานะอ๋อ
โอ้ไปทำฟาร์มต่อดีกว่า
เอ้าไม่สนใจเราแล้วเหรอ
ชีวิตนี่ช่างน่าเศร้าดูสิเรามันเออคือโอ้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 แมวกัดอ้าแมวเป็นพิษสุนัขบ้าปะเนี่ย
นี่นี่ นี่นี่สนใจกันหน่อยดิ ฉีดยาแล้ว
โอ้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 แย่แล้วแย่แล้ว
ตามมาดิ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าแมวบ้าหน่อยแน่อย่าหนีนะอย่าหนีซะให้ยากเลยหยุดหยุดหยุดหน่อยโกรธแล้วนะโกรธแล้วเฮ้ยหน่อยแน่โอ้ยวิ่งไวจุงเดี๋ยว
ตามมาดิ ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ ตามทันก็ตามมาเลย โอ้ย
ไปทำมาหากินต่อดีกว่า
เดี๋ยวรออีกวันหนึ่งดีกว่าเนี่ยเฮ้ย เราต้องรอแบบอีกวันดีกว่านะ
มา survivor คนเดียวนี่ชีวิตมันช่างรันทดเหลือเกิน จะมีใครมาช่วยเราไหมเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าจะกลายร่างเป็นตัวอื่นดีนะเนี่ย เป็นตัวไหนดีล่ะ นี่เป็นแบบน้องเมดน้อยก็น่ารักดีนะ
อยากจะมีคนข้างกายคนรู้ใจเหมือนคนอื่นเขา
เฮ้ยนี่นี่นี่ เป็นตัวนี้ดีกว่า
ที่มาช่วยเราฟาร์มหาของให้มีข้าวกิน
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
เออมืดอีกแล้วเนี่ยนอนก่อนดีกว่า
น้องเมดเดวิลมาแล้ว
วันนี้หมดวันโดยไม่ได้อะไรเลยฟาร์มข้าวก็พังเลยเนี่ย
นายท่าน นายท่าน
ของแทบไม่เหลือเลยเฮ้ออะไรโอ้ประตูผีผีผีหล
นายท่าน
กเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
เรามาช่วยนะนายท่าน
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเข้ามาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเจือนเลย
เอาชุดเกราะไปนะนายท่าน
เอาเฮ้ย โอ้ diamond เลยเหรอโอ้ขอบคุณนะโอ้โห
เรารู้ว่านายท่านกำลังลำบากนะ
เอาของมาให้ขนาดนี้อ่ะ
ใช่แล้ว
ถ้างั้นมาอยู่กับพี่เคนมาเป็นพวกเดียวพี่เคนเหรอโอ้โหดีจังเลยม็อบเนี่ยดีดีดีนะเอาของมาแบ่งมาด้วย
อายิโนโมโตะป่ะนายท่านฮิมิโนโมโตะป่ะ
ขอบคุณนะ งั้นเดี๋ยวพี่เคนครับจะให้อีกอันนะไปอยู่ด้วยกันโอ้ดูสิ
ให้เพชรไปเยอะๆเลยนะนายท่าน
โอ้โหพระเจ้าช่างส่งเธอมาถึงไงเนี่ยมีเม็ด diamond ด้วยโอ้ยใช้ทั้งชีวิตก็ไม่หมดเลยนะเนี่ยไอ้บินได้ด้วยเหรอเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะมาอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งหนีไป
ใช่แล้วนายท่านเราบินได้นายท่าน เราเป็น maid devil วะนายท่าน
มาอยู่ด้วยกันก่อนโอ้โหเมสาวสวยนี่จะบินหนีไปซะละฮ่านอนดีกว่าหมดแรงแล้ววันนี้
นอนเหรอนายท่านอย่าเพิ่งนอน เดี๋ยวไม่ให้นายท่านนอนนะ
เอออะไรอ่ะเออเออเออลาวาลาวาอ๋อลาวามาจากไหนโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมองฟ้าสวยๆโอ้ตายแล้วช่วยด้วยครับน้ำน้ำนี่ฝนตกเป็นลาวาเฉยเลยเดี๋ยวโอ้โห creeper
โอ้นายท่าน นายท่าน นายท่านกลับมาก่อน
โอ้โอ้ตายแล้วโอ้ซอมบี้ด้วยโอ้แย่แล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
นายท่านอยู่ไม่ได้แล้วนายท่านลำบากแล้ว
โอ้ย รีบกลับเข้าบ้านดีกว่าไปนอนก่อนจะได้เช้านะเอ้าเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้านพี่เคนไม่
เอ้า แย่แล้วบ้านพังแล้วนายท่าน
โอ้โห
นายท่านต้องย้ายบ้านแล้ว
โอ้ยมันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยของข้างในหมดเลยอะกองเกิงไม่เหลือเลย
ไม่เป็นไรนะนายท่านเดี๋ยวเราเสก้ให้ใหม่นะนายท่าน
โอ ไปอยู่หมู่บ้านชาวบ้านดีกว่าโอ้โอ้โอ้อย่ามาอย่ามาไอ้เจ้าผีบ้านะเนี่ยเฮ้ยไม่อยู่แล้ว
เอ้าไปซะละ เขาไปแล้วเขาไปแล้วเราจะแปลงเป็นตัวอะไรดีล่ะท่าทางเขาจะไม่ค่อยกลัวเราสักเท่าไหร่นะเนี่ย เพราะว่าเราใจดีกับเขาเกินไปเปล่า เหมือนกับว่าเราจะไปช่วยเขาอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราต้องทำให้เขาตายใจก่อน เราแปลงเป็นน้องเมดอีกรอบดีกว่า
ก็ยังดีนะเนี่ยที่เรายังเหลือ diamond อยู่เนี่ย
นายท่านนายท่านกลับมาแล้ว
ฮ่า นึกว่าจะไม่เหลืออะไรซะแล้วเมื่อกี้
นายท่าน
อ้าวตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยมาอีกแล้วหน่อยแน่จะพวกเดียวคนเมื่อกี้มันเนี่ยอย่าเข้ามานะล็อกประตูแล้วอย่าเข้ามานะเข้ามานี่เจือเลยนะโกรธมากโกรธมากเลยบอกเลยอ้า
อ๋อเข้าได้นะนายท่าน จ้าเอ๋ อยู่ทางนี้จ้า
โอ้กระจกพี่เคนเดี๋ยว
นี่ไงให้แร่ให้แร่
อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้บล็อกสร้างบ้านเหรอโอ้สวยจุงนี่มันบล็อกอะไรเนี่ย
เก็บไว้นายท่าน
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยโอ้มี diamond emerald ด้วยโอ้ย ruby เหรอ
เพื่อนายท่านทำได้ทุกอย่างเลยนะ
อ๋อ เราญาติดีกันเหรอเดี๋ยวไม่ค่อยไว้ใจเลย
มาช่วยงานเป็นน้องเมดไง
งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านอยู่ด้วยกันแถวนี้ดีมั้ยน้องเมกจ๋า
อาจจะไว้ใจเราหรือเปล่าเนี่ย
นี่พี่เคนมี wheat เต็มเลยนะขอบอกดูสินักกินไม่ได้กำลังรอสุกเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยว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 พี่เคนกำลังปลูก wheat อยู่โอ้ไม่
อ๋อ ขอช่วยดีกว่าช่วยดีกว่าช่วยเก็บนะนายท่านแล้วก็ปลูกดอกไม้ให้นะนายท่าน
เอาเฮ้ย
ให้ดอกไม้นะนายท่านเอาเปล่า
เฮ้ยนี่มันดอกคริสตัลนี่นะโอ้สวยจุงแต่เดี๋ยวกันนะ
นายท่านเก็บไว้
เฮ้ยมันกินไม่ได้ไม่เอาดอกคริสตัลดิวจะกิน
เฮ้ยแข่งขังเขาดีกว่า
wheat เหรอวะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นทำไมพื้นถล่มเดี๋ยว
ลงไปลงไป ขังเลยขังเลยขังเลย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งขังพี่เคนไว้ในนี้ปล่อยพี่เคนออกไปอย่างนี้ขุดแล้วขุดแล้วหน่อยแค่นี้ขังพี่เคนไว้ไม่ได้หรอกนะ
เอาตั้งขึ้นมา เอาขึ้นมาทำไม อ๋อถ้าคิดจะขุดเร็วกว่าที
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดหยุดหยุดโอ้
เอ็น ที ก็เลยเอาเลย
ที เอ็น ทีเดี๋ยวอย่าทำอย่างสิ่งที่คิดเดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเฮ้อเฮ้อ
คิดว่าจะเร็วกว่า ทีเอ็น ที เหรอ
โอ้ โห โอ้ตายเล
เอ้า นายท่านหายไปไหนอ่ะ
ย
นายท่านตายแล้วเหรอ
โอ้ไม่โอ้โหไม่เหลืออะไรเลยเหรอโอ้โหหมดตัวเลยตายแล้วโอ้โหเรามีอะไรเก็บบ้างไงโอ้ไม่
นายท่านทางนี้
เหลือแต่ทรายอ่ะเนี่
นายท่านไปก่อนนะนาย นายท่าน
โอ้โหจบสิ้นกันแล้วชีวิตนี้โลกนี้ทำไมโลกนี้ช่างอยู่ยากเหลือเกิน
นายท่านจะหนีไปไหนล่ะนายท่านกลับมาก่อนนะนายท่าน
โอ้ไม่สายแถวนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
เรารีบชิ่งกันดีกว่าต้องรีบชิ่งกันละเพนกันละ
ไบโอมสองอันนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย
เขาต้องตามมาตีแน่ๆเลยนี่กันนี่กันเฮ้ยเฮียเนี่ย
อุตส่าห์จะมา Survival เอาชีวิตรอดชีวิตดันสู้กลับเฉยเลย
นี่ไงเรากลายร่างกันดีกว่าใครยังชั่วหน่อย
เราทำผิดอะไรเนี่ย
เขายังไม่เดินตามมา กลายเป็นน้องวัวดีกว่า น้องวัวดอกเหลือง
ไม่อยู่แล้วแถวเนี้ยโอ้ชีวิตมันช่างเศร้าสร้อยเหลือเกินไปหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า
มูบรูมมูบรูม มอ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 อุ้ยพอดีเลย
เฮ้ยอ้าวน้องวัวโอ้น่ารักจุงมาอยู่กับพี่เคนเปล่า
มีหลายตัวอยู่พอดีเลย เอ้ย
โอ้มีตั้งหลายตัวแน่มาทำฟาร์มวัวเลยเหรอ
ขอวีบหน่อยขอวีบหน่อย กัดเลยกัดเลย
เออทำไมวัวกัดอ่ะทำไมวัวกัดได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวโอ้โหมากันทั้งฝูงเลยอย่าตามมา
ลุมเลยพักพวก ลุมเลยพักพวก
อย่าตามมาหยุดโอ้ลงน้ำดีกว่าโอ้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 จะตายแล้วโอ้คุณเหมือนช่วยด้วยคุณเหมือนช่วยด้วยโอ้พี่เคนโดนทุนสลายโอ้โอ้โอ้ไม่รู้มาก่อนเลยว่าวัวเหลืองดอกไม้ให้มันตีเราได้ด้วยเนี่ยมันดูจง
จะไปไหนล่ะกลับมาก่อน เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้ว เอาล่ะ จังหวะนี้แหละต้องกลายร่างเป็นคุณพ่อขายาว Daddy Long Legs แล้ว
โอ้อยู่แถวนี้ก็อยู่ไม่ได้เนี่ย อุตส่าห์จะใจดีเลี้ยงวัวซะหน่อย
ได้เวลาแล้วโมเดลตัวใหม่ของเรา <laughs> นี่ไงตอนนี้ฮ่าแล้วก็กลายร่างเป็นคุณพ่อขายาว Daddy Long Legs แล้ว เดี๋ยวนะ ปรับก่อนปรับก่อน <laughs> รู้สึกว่าโมเดลที่พี่สร้างเนี่ย คอมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยววันหลังเนี่ย พี่ต้องแบบว่าเขียนโมเดลกับแอนิเมชันเนี่ย ให้คอมันสั้นกว่านี้กันนะ
ชีวิตช่างรันทดจังเลยจะไปใช้ชีวิตรอดอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับเลยเนี่ย
โอเอะโอเอะ วอเอะวอเอะ
ต้องตัดไม้ก่อนดีกว่า
อยู่นี่จ้าวอเอะวอเอะ
เออตัวอะไรอ่ะเอ้ยคุณพ่อลองเล็กมาจากไหนเนี่ยโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเดี๋ยวโอ้โหคุณพ่อพ่นไฟด้วยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวโอ้ตายแล้วว่ะตายแล้วครับช่วยด้วยครับโอ้คุณพ่อจะฆ่าผมครับ
วอเอะเอะ วอเอะเอะ นี่ ไม่โดนไม่โดนแล้วหลบไปถึงไหน จะหลบไปถึงไหน
คุณพ่อลองเล็กมาจากไหนมาตกน้ำด้วยโอ้ยนายจริงก็ตามลงน้ำนี่ตามไม่ได้นะบืดเอาน้ำไปกินฮ่าแล้วเราก็ขึ้นทางนี้พี่เคนสักอย่าง
หลบไม่พ้นหรอก อ๋อจะลงน้ำเหรอ คิดว่าลงน้ำไม่ได้เหรอ ลงน้ำได้ speed ได้อยู่นะ ไปไหนล่ะ
นายจริงก็ตามไม่ทันนี่บืดตามไม่ทันนะ
มาเด้อเอ้ย นึกว่าตามไม่ทันเหรอ
เออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอย่าเข้ามา
ทันอยู่นะทันอยู่
ไปแล้วโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใกล้มากนี่นกหลอกขานกหลอกขา
ยังได้อยู่ ไปไหนเอาเลยเลย โมเดลมันยาวไปหน่อย
อุ้ยขายาวสิโอ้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 โดนแล้วโดนแล้วเดี๋ยวคุณพ่อครับผมไปทำอะไรให้ครับผมไม่ได้ไปแย่งคุณสาวคุณพ่อซะหน่อยนะครับอยู่นะครับ
กะจังหวะไม่ทัน ยิงเอาละกัน จิ้วจิ้วจิ้วอุ้ยโดนแล้ว มาตามด้วยดอกที่สอง โดนไปหลายดอก จัดไปแล้วหลายดอก
ตายแล้วครับงานนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเดี๋ยว
อ๋อวิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ยไม่ทันหรอกคุณพ่อขายาวขายาวกว่า
โอ้โอ้หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านอยู่ข้างหน้าหลบในหมู่บ้านดีกว่าโอ้โห
ยิงไปก่อน ยิงล่วงหน้าไปก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยุดหยุดดีๆโอ้โหโอ้ยิงแสกหน้า
ยิงนำหน้าไปก่อน ยิงนำล่องไปก่อน เอาไปไหน ไปไหนล่ะไม่ทันหรอกดักหน้าดักหน้า
โอ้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 ใครก็ได้ช่วยด้วยครับโอ้โห
ไปไหนล่ะไม่ไม่พ้นหรอก
คุณพ่อลองเล็กจะฆ่าผมอยู่ในนี้
เพนเลยเหรอโอ้จะเพนไปไหน
โอ้โอ้โอ้จะรอดแล้วจะรอดแล้วลงน้ำดีกว่าโอ้ยนิดเดียวเราจะรอดแล้ว
จะหนีไปไหน โอ๊ย แต่ก็จมน้ำหรอก
โอ้โอ้โอ้คุณพ่อเขาลงน้ำไม่ได้แล้วเนี่ยเราดำน้ำอยู่ข้างใต้ดีกว่าโอ้เฮ้ยตามมาแล้วเดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยคิดว่าลงน้ำไม่ได้เหรอ สะเทินน้ำสะเทินบกนะขอบอกไว้ก่อน
ตามอะไรขนาดนี้นะคุณพ่อโอ้โหตายแล้ว
จะไปไหนล่ะ
ช่วยด้วยนี่มันม็อบอะไรกันเนี่ยทำไมม็อบตัวนี้มันตามไปเลยโอ้โหวิ่งเร็วด้วยโอ้โหคุณพ่อจะแซงแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแซงเดี๋ยวโอ้
ไม่ไม่พ้นหรอก โอ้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 แซงแล้วแซงแล้วเบรกไม่ทันไม่มีเบรกไม่มีเบรก
โอ้โอ้โอ้ยไอเรากินข้าวก็จะหิวแย่อยู่แล้วเนี่ยโอ้แย่แล้ว
กลับมากันดิจะไปไหนล่ะกลับมาดิจะหนีไปไหนอ๋อเดี๋ยวเอ้ยเพนอย่างเดียวเลย
สงสัยจะตายแล้วชีวิตนี้ไม่น่ารอดแล้ว
อ๋อไม่สู้เหรอ อ๋อไม่สู้คนเหรอไปไหนล่ะไปไหน
โอ้โหต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วแถวนี้อยู่ไม่ได้แล้วนี่มันเกมอะไรกันเนี่ยเขาผิดเกมหรือเปล่าโอ้ใส่เข้าผิดเซิร์ฟโอ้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 
กลับมากัน กลับไปไหน โอ้คอยาวเกิน ไปไหนล่ะ
คุณพ่อมาจากไหนหยุดโอ้โหคุณพ่อจะคลอดแล้วโอ้โอ้โอ้ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบเอ้ย
เดี๋ยวกลับมากันดิ อุ้ยหลบเก่งอะเนี่ยโอ้ยตีไม่โดนแขนมันยาวเกิน
เฮ้ย ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้
ขามันยาวเกินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ว ลาไก่คุณพ่อลองเล็กโอ้โห
โอ้ พักแป๊บพักแป๊บเมื่อยนิ้ว
โอ้โหตายแล้ว
โอ้
โอ้น้ำตาจะไหลเหงื่อแตกกันหมดแล้ว
ย พักก่อนพักก่อน โอเคเราเลิกตามพี่เคนสักพักนะให้เขาวิ่งนับไปก่อนนะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็แปลงร่างเป็นคุณพ่อขายาวแกล้งอำพี่เคนไว้แค่นี้ก่อนนะโอเคไปก่อนนะบ๊ายบาย